สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครับ
พ้อกันยามเช้าๆค่ะมื้อนี้
ครับผม
มื้อนี้บรรยากาศดีค่ะ ส่งลมเย็นๆเนาะมื้อนี้
เหมือนลมหนาวบ่
จ้า น่าสิฝนทางอื่นแหละ
แม่นครับผม
เพิ่นเลยเย็น
ท้องฟ้าก็ยังฝนตกทางอื่นแหละ นี่มาตัดแต่งกิ่งมะเขือเทศเด้อพี่น้อง
มื้อนี้ก็
ตัดใบเพิ่นทิ้งเนาะ
บ่มีหยังหลายดอกค่ะพี่น้อง มาตัดใบมะเขือเทศ ตัดแต่งกิ่งเนาะ แล้วก็มะเขือขาวเฮาจ้ะ ตัดออกแล้วก็เฮาก็หาอันนี้มาเฮ็ดค้างให้เพิ่นเนาะเพราะว่างาเพิ่นกองแฮง
แม่นครับ
หน่วยเพิ่นดกแล้วนะ งาเพิ่นกองใส่ขี้ดิน
มีพี่น้องว่าให้ตัดออกเบิดเนาะ จังซี่บ่ เดี๋ยวเพิ่นสิป่งใหม่แม่นบ่
แต่เบิ่งเพิ่นสิป่ง
แต่เบิ่งสิป่งบ่ คือเพิ่นสิตายเลย
ต้นนั้นใบเพิ่น
ใบเหลือง
อันนี้เพิ่นแตกใหม่เด้อค่ะนี่ ใบเพิ่นที่ใหม่ๆน่ะ คือเพิ่นเฮาตัดออกแล้วค่ะ เพิ่นก็เลยแตกขึ้นใหม่ ใบเพิ่นหงิกๆงอๆเนาะ แตกขึ้นใหม่ก็เขียวดอกขึ้นมาอีกคือเก่าค่ะ
พริก เก็บกินไปได้ก็บ่เบิดพี่น้อง บักพริกมาเบิ่ง แต่เพิ่นเผ็ดบ่แฮงครับ เผ็ด เผ็ดพออัน คือเสียงสิบ่ให้เอิ้นว่าบักพริกนี่ล่ะ <laughs> บ่ได้เผ็ดแฮง
นี่ๆ เพิ่นแตกขึ้นใหม่ขึ้นมา
ตัวนี้แตกขึ้นใหม่
จ้ะ แตกยอดขึ้นใหม่ เขียวขึ้นละ แล้วก็
ได้ปุ๋ยได้น้ำเนาะ
ตัดใบ ใบเพิ่นหนาแฮงค่ะ ตัดออกเลย เพราะว่าให้เพิ่นหน่วยดกๆเนาะ แต่งสาวให้เพิ่น
มักตานี่แล้วนี่ ปวก
ได้ ช่วงนี้ก็บ่ได้ไปขายผักเด้อค่ะ ผัก
ผักเบิดแล้วเนาะ เหลือแต่ไปกินแล้วน้อย
ๆ รอรุ่นใหม่ รุ่นใหม่ ชุดใหม่ค่ะ ค้างนี่ก็ค้างธรรมชาติเด้อ <laughs> งาใหม่ กิ่งใหม่ เอามาสักให้เพิ่น ก็ได้พิงไว้เนาะ ตัดออกเลย เหลือแต่ใบเลาะยอดนั่น
เพิ่นสิบ่มี บ่พอบ่ หึ บ่มาใส่อีก
บ่พอ เดี๋ยวไปหา
ตัดเอาอีกต้นหนึ่งสองต้น
หน่วยเพิ่นอันนี้ เพราะว่าหน่วยออกเบิดแล้ว สิตัดออกเลยกิ่งก้าน
เก็บขายนำบ้านนั่นแหละบัดนี้เนาะ บ่ได้ไปตลาด เก็บขายนำบ้าน
ขายนำบ้าน ใบเหลืองๆตัดออกเลยเนาะ ใบใดเพิ่น คือสิเป็นโรค
ข้าวโพดก็เริ่มงามแล้วเด้อพี่น้องทางหลัง ข้าวโพดนี่น่าจะก่อนสงกรานต์เด้อครับผม มีบริการจัดส่งคือเก่า เริ่มงามแล้ว รอบนี้เน้นขี้งัวหลายๆ ใส่ขี้งัวหลายคัก ปุ๋ยคอกปุ๋ยธรรมชาติ
นี่มะเขือขาวเฮา
เขือขาว
เพิ่นใบ
ตัดออกให้โลนโลด
สิตัดออกวะ
บ่ตัดใบออก ให้โลนเลยมั้ย
อันโตขาวๆ เพียๆ เพียแป้ง โตเขียวก็มี
เวลาหมดก็ขึ้น
เอาอันนั้นน้ำส้มสายชูมาฉีดเบิ่งคือเพิ่นว่า น้ำส้มสายชูผสมกับน้ำซันไลต์ มาฉีดมันก็สิ คือสิหาย เพิ่นสิเหม็นบ่ สิแสบบ่
มันต้องขีดใต้ใบเด้ ขีด เพราะว่าเขาอยู่ใต้ใบ
แม่นค่ะ
ถ้าต้องขีดข้างล่าง
ก็ต้องเปิด
เปิดฉีด
พวกที่ฉีดเต่าทองก็หลาย
เขาก็ฉลาดเด้
หมู่นี่แหละที่เฮ็ดให้ใบเพิ่นไหม้เนาะ เป็นโรคเชื้อราจังซี้เนาะ โรคเพลี้ยตัวหยังจังซี้ ตัดออกเลยค่ะ นี่ก็เริ่มหน่วยใหญ่แล้วนี่ เก็บขายนำบ้านก็ได้แล้วเนาะ
แม่น เก็บขายนำบ้านนะ
ขายละล้านหน่อย โอ้โห นั่งอยู่นำ ตัดออก แต่งกิ่งค่ะ
ตัดออกเบิดเลยบ่ได้บ่ ใบนี่ให้เหลือแต่ง่าเขากากสาก
มันต้องเอาใบไว้เลี้ยงอันนี้นำ ใบอันยอดเขาไว้ ยอดดูสิ มดงามแดงเพิ่นมาขึ้นเนาะ
ขึ้นมากินเพลี้ย
สลัดสลัดก็ยังบ่หลาย
เพลี้ยแป้ง
เอาไว้กิน
ไว้กิน อันนี้เป็นสลัดเกาหลี ส่ำนี้เนาะ ขายเนาะ โอ้ อยากมีผักไปขายตลาด บ่มีผัก
ไอ้ต้นสลัด ไอ้ต้นแม่พันธุ์เขาก็เก็บแล้ว
ก็เก็บแล้ว เก็บไปใส่ตู้เย็นไว้ เก็บใส่ตู้เย็นไว้ได้แล้ว ข้าวโพดก็หยอดยาเด้อพี่น้อง ถ้ามีหนอนลงนะ พี่น้องบางคนอาจจะปลูกเนาะ ปลูกน้อยๆนะ บ่ได้ว่าปลูกหลาย ปลูกกินปลูกหยังเนี่ย ถ้าเกิดมีหนอนลงนี่ต้องหยอดยาเด้อครับ ถ้าบ่หยอดยานี่เพิ่นสิหนอนลงบ่ได้กินเลยเด้ เจาะจนต้นพุ้นไปเลยเด้ ยาหยอดหนอนนะพี่น้องเขามีขายอยู่ดอก นำร้านขายยาขายอุปกรณ์ไอ้เมล็ดพันธุ์ทั่วไปนะเขามีขายอยู่ เขาสิเจาะจน บ่เป็นฝักเลยล่ะ เวลาหยอดนี่หยอดลงในกลางเลยครับหยอดลงกลางต้นเพิ่นนี่ นี่ แล้วหนอนสิบ่เจาะเขาผมหยอดเลยครับหยอดแล้วบ่มีหนอนเลย หยอดแล้วก็ฝังปุ๋ย ปุ๋ยคอกก็ใส่อย่างคักเลยครับรอบนี้ ใส่ปุ๋ยคอกอย่างคักเลย จอมกวนมาแล้ว ไปเดเลให้หยังอ่ะ ไปหายาปะไปย่างเอาอ้ำเร็วอ้ำเบิ้งอ้ำเบิ้ง อ้ำเร็ว อ้ำ <laughs> อ้ำกินเบิ้งเสียบบ่เอากินเบิ้งเอา เสียบบ่ นี่ทิ้งจ้อย ไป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 ย่างย่าง ไปย่างเร็ว ไปย่างหายาปะ ไปย่างไปไปพุ่นไปพุ่นไป ไปแล่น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 เร็วไปไป อุ้ยบอกยากเว้ย จะจับพริกแอะแอะเผ็ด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  เผ็ด สวัสดีครับก่อน หยุดสวัสดีครับโอ้ย บอกง่ายคักพุ่นอะ
นี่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 มันตัดอีหยังกับหยัง ตัดตัดตัด ตัด
ตัดเร็ว
นี่ ตัดตัด อู้ น่า
ยากจ่อย
จึ๊บ จึ๊บจึ๊บ
ตัดตัด
ใบตัดใบ ตัดใบมะเขือโอ้โอ้
นั่นนั่น
ฮะ
นั่นมาคือแล้ว
ให้มาหน่อยดิ ให้มาหน่อยอะไรดิ ฮะ ฮะ
ขยาดแล้วบัดนี้ หมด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  หมดสิกัดคนหมดสิกัดคน
หมดงามแดงหลาย
หมดสิกัดคนเด้อ
หมดงามแดง
พูดหาใจจ้ำพุ่นเร็ว พูด พูดจะจ้ำเอิ้นล่ะพูด
ไป
จะดึงต้นกระโพดสิล้ม บ่ดึงที่ล้มล้มล้ม เอาไปขาย แน่อย่าว่าจะดึงมันสิล้ม พูดไปดึงใบบักเขือพุ่นไป ดึงใบบักเขือเร็ว
ตัดน้ำยาเร็วนี่เร็ว
น่ะ คนถือ
ตัดใบเหลืองเขาออก
นั่น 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 คนบ่คือ ทำลายแล้ว นั่น เฮ้ยสิล้ม สลัดที่ปลูกเมื่อวานเด้อครับผม แต่ตัวนี้เพิ่นบ่เหี่ยวหรอกเพราะว่า เขาเพาะในถาดมาเนาะ แต่เพิ่งว่าปลูกหน้าร้อนนี่เพิ่นสิเป็นจั่งใดพี่น้อง เพิ่นสิอาจสิบ่งามส่ำช่วงหน้าหนาวเด้อครับ อาจสิบ่งามคือกัน กำลังลงได้สองแปลง ไปแล้วเด้อจีมพุ่น หลานน้อยย่างไปเฮือนเหรอ ไปแล้วพุ่น หอมแบ่งก็กำลังตั้งโตได้ อีกแปลงหนึ่งเด้อครับปลูกเมื่อวานนี้ ว่าได้รดน้ำอยู่ จักหน่อยจะค่อยรดน้ำเพราะว่าอากาศบ่ร้อนครับมื้อนี้ เดี๋ยวรอลงแปลงนี้ต่อ โรยปูนขาวไว้แล้วเด้อครับ
แล้วก็ตัดแล้วแล้วเนาะค่ะ ตัดแต่งกิ่ง แล้วแล้วมะเขือขาวกับมะเขือเทศค่ะมื้อนี้ แนมเห็นแต่หน่วยเพิ่นเลย
เก็บขายได้แล้วเด้นี่
พอเก็บแล้ว เก็บไปขายกับมะเขือเทศเนาะขายนำบ้านเฮาก็ได้ค่ะเพราะว่าเพิ่นก็
ขายน้ำบาน
บ่ได้หลายปานใดเนาะมะเขือเฮาก็10ต้นนี่ค่ะ10กว่าต้นนี่แหละ แล้วก็มะเขือเทศก็ บ่ฮอด10ดอกหวะ ไผ่ตูเฮากำลังแตกยอด ไผ่ตูไทยตัวนี้ไผ่ตูไทย
ตูไทย
จะออกแดงๆเนาะหรือว่าใบกะเพรานี่แหละค่ะใบกะเพราแดงเพิ่นว่า
ใบกะเพรากะเพราแดงบ่
กับไผ่ตูลาวโหระพามันกำลังแตกยอดเลยค่ะกำลังแตกยอดงามๆเลย
ตัด จับ จับ <laughs> จับ
จับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะค่ะพี่น้องจ้ากันมาเข้าสวน เฮ็ดสวนผักให้พี่ให้น้องเบิ่งค่ะ ค่ะ พบกันใหม่เนาะคลิปหน้าค่ะคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอนุสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับนี่ อยากอายเป็นวัดลังเทือเวลาเขาว่าเป็นรอยสวัสดีตะคองก็มี
สวัสดีค่ะ
นี่คนบ่คือ
อยากอาย
มันอยากอาย
ไปไปไปมาหน่อย
อยากอายเสย